สวัสดีครับ นี่คือ MU Link นะครับรายการที่จะพาน้องๆเนี่ยนะครับไปรู้จักกับแต่ละคณะในมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเอาละครับสัปดาห์นี้เนี่ยมาต่อดีกว่านะครับกับแต่ละภาคสำหรับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับสำหรับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับพร้อมไหมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมไหมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
หนูก็พร้อมค่ะ
นี
เฮ้ย
่ สุดสวยน้องโบท
ค่ะ
เรียกว่าเป็นดาวประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์เลยก็ว่าได้ใช่อ่ะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็พอได้อยู่อะค่ะ
เกลียดตรงนี้แหละหลงตัวเองมากเลย เอาล่ะสัปดาห์นี้เราไปต่อที่ภาควิชาไหนคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะคะ
วิศวกรรมเฮ้วิศวะแบบเฮ้วิศวกรเฮ้
เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ถูก
โอ้ถูกแล้วไปดีกว่าไป
ไป
คอมพิวเตอร์ครับไปกันต่อดีกว่าครับ โอ้โห โห
ใจเย็นค่ะ <laughs> นี่คือหน้าห้องภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ
อ๋อยังไม่มีอะไร อ๋อ
ค่ะ
เราเปิดเข้าไปดูเลยไหมฮะเมื่อกี้เราขออาจารย์แล้วว่าจะมาดู
ได้ค่ะ เปิดเลยค่ะ
เดินหัว
ไม่ใช่
อ๋อ
ออกมา
ไม่ตลกเหรอ ไหนครับอ้าวอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สบายดีโอ้โหเป็นไงบ้าง
คนนู้น
เอาคนนี้นะเอาอาจารย์สวัสดีครับแล้วมายืนนิ่งทำไมอาจารย์ไม่ยอมทักอะไรผมหน่อยเลย น้องเขากำลังศึกษาอยู่ว่าจะเรียนภาควิชาไหนดีเพราะมันเยอะมากเหลือเกินที่นี่มหิดลนี่ให้เลือกเยอะมากเลย
ใช่ครับผมมีหลากหลายหลักสูตรเลยที่นี่ให้เลือกเรียน
ครับอย่างนี้ก็เป็นภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์ใช่ครับผม
เอาละถามเลยครับมาร์ค
แล้วอย่างวิศวะคอมนี่เราเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างอะครับ
โอ้แน่นอนชื่อเขาบอกแล้วว่าเรียนคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับสิ่งหนึ่งที่คนเขาเข้าใจผิดเกี่ยวกับเราก็คือเราเนี่ย เรียนแต่ฮาร์ดแวร์จริงๆไม่ใช่
ครับ
วิศวะคอมเรียนหมดเลยทั้งฮาร์ดแวร์ทั้งซอฟต์แวร์ทั้งระบบ
ครับ
network ซึ่งนักศึกษาที่เข้ามาเรียนที่เนี่ยเราก็จะให้เรียนในสิ่งที่หลากหลายมาก
อืม ครับ
ที่จะสามารถจบออกไปแล้วสามารถที่จะมาทำงานด้านคอมได้ในทุกๆแขนงที่มันมีอยู่
ค่ะคืออยากหนูสนใจวิศวะคอมมากเลยค่ะอยากรู้ว่าจบไปแล้วนี่ทำงานอะไรได้บ้างอะคะ
ครับ อุ้ยทุกอย่างเลยครับที่มันที่เกี่ยวกับทางด้านคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่ๆก็จะเป็นทางด้านฮาร์ดแวร์ก็คือออกไปทางพวกเครื่อง
อืม
PC พวกอะไรพวกนองนั้น
ครับ
ส่วนที่2ก็คือทำซอฟต์แวร์ก็ได้พวกพัฒนาระบบทั้งในเรื่องของระบบเครือข่ายทั่วไป หรือแม้กระทั่งทุกวันนี้อย่างที่ภาควิชาของเราก็จะมีจบออกไป แต่นี่ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาปริญญาโทมากกว่า
ครับ
ก็คือจบไปอยู่ทางด้านในพวกผู้บังคับใช้กฎหมาย ก็คือเอาไปพูดง่ายๆก็ไปจับโจร เพราะทุกวันนี้เห็นว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันมีเยอะ
อ๋อ เฮ้ย
เวลาทำความผิดก็เห็นแบบว่าใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คราวนี้เราจะไปจับเขาได้ยังไงล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยจับโจรได้ด้วย
ใช่อย่างเงี้ย
จบที่นี่ไปจับโจรได้เลย จับโจรยังไงได้บ้างครับสมมุติว่ามีให้ดูไหมว่าจะจับยังไง
แต่ก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยววันนี้เราไปดูแลบอื่นก่อน
อ๋อได้ครับ
ฮะเดี๋ยวค่อยปิดท้ายตรงนี้ว่าเดี๋ยวเราจะจับกันยังไง
เอาละพาไปดูหน่อยดีกว่า
โอเคครับผม
ว่ามีอะไรบ้าง
ครับผมเรานี้เราว่าที่แลบแรกแล้วครับผมอันนี้อาจารย์รุตเอกวิภาคครับผมสวัสดีครับอาจารย์รุตครับผมวันนี้อาจารย์รุตทำอะไรครับวันนี้
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้นะครับก็เราไม่ใช่แค่ทำเกมธรรมดานะครับวิศวะเราเกมธรรมดาคนทำเยอะแล้ว
ครับ
นะครับเกมนี้เนี่ย ก็ เนื่องจากนักศึกษาเราไม่ค่อยได้ออกกำลัง
ครับ
นะครับเราทำงานเยอะ อันนี้แบบให้สั้นๆ easy ก็ สัก2 นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนออกกำลังกาย
ใช่ครับเอามือแยกๆนะครับ
ปึ๊บ
จะได้เก็บเหรียญได้เยอะๆนะครับ
โอ้โหทักษะดูไม่มีอะไรเลยก้มหน่อยก้มหน่อย
พอดีโตครับ ต้องพอดีโตครับเป็นรูปตัวทีครับ
นี่เป็นไงคือค้างโชว์อยากจะให้โชว์ความกราฟิกของเขาว่ามันเวลานิ่งเป็นยังไง
เหมือน
ปั๊บนี่อ่ะพักดีกว่าเจอน้องผมนี่มือขวา
อ๋อยังอึ๊บ
เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะเห็นไหมผ่านฉลุยผมขอทีนึง
ครับลองนะครับ
จานนี่คือ easy หรือเปล่าเอางี้ดีกว่า easy หรือเปล่า easy หรือเปล่า easy หรือเปล่า
เอาติดแล้วพี่บอย
ติดแล้วครับติดแล้วครับ
เซนเซอร์จานไม่ดีป่ะเนี่ยเสียเปล่า โอ้โหเหนื่อยมากอาจารย์แล้วอย่างนี้มีเกมอื่นไหมนอกจากอย่างนี้มีรูปแบบอื่นอีกไหมฮะ
อ๋อตอนนี้ก็เดี๋ยวรอปีหน้านี้ครับรอน้องๆเข้ามาช่วยพัฒนา
อ๋อแสดงว่าต้องเข้าภาควิชานี้นะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เอาล่ะวันนี้ ได้เห็นไปแล้วว่าวิธีการเล่นเนี่ยเป็นยังไงต่อไปเนี่ยมีอะไรอีกไหมฮะแลบอื่นแลบเอ่ยเลย
อันนี้เป็นแลบสำคัญแล้วฮะเดี๋ยวเชิญไปทางนู้นดีกว่า
เชิญครับ
อันนี้เรามาดูแลบต่อมากันดีกว่าครับแต่ที่เรียงไปตั้งต้นเราจะมาเล่นจับผู้ร้ายกัน ครับผมอ้าวอาจารย์เอกสวัสดีครับอันนี้อาจารย์สุรทศครับผมเรียกกันว่าอาจารย์เอกก็ได้ฮะ
สวัสดีครับ
อาจารย์เอกอันนี้คืออะไรฮะไหนบอกที่บอกว่าจับผู้ร้ายได้คือยังไงครับ
คือจริงๆขั้นตอนเนี่ยมันต้องเริ่มจากสมมุติว่าเราได้ตัวหน่วยเก็บข้อมูลนะครับที่หรือที่เรียกว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยจากคอมพิวเตอร์ต้องสงสัยมาเนี่ยก่อนอื่นเลยเราต้องทำสำเนาก่อนเราจะไม่ไปยุ่งกับฮาร์ดดิสก์ต้นฉบับ
ครับ ครับ
เพราะว่าเกิดถ้ามันเสียหายขึ้นมาเนี่ยหลักฐานมันจะปนเปื้อนได้ หลังจากนั้นเนี่ยสมมุติว่าเราทำสำเนาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราก็จะมาที่อุปกรณ์ถัดไปจะเป็นตัวนี้ ปกติเนี่ยฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับสมมติเป็นตัวสำเนาเนี่ย ตัวสำเนาเนี่ยเราจะไม่ต่อตรงเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ที่ใช้วิเคราะห์หลักฐานนะครับเพราะว่าถ้าเกิดต่อตรงเนี่ยบางทีคอมพิวเตอร์มันจะมีการเขียนหรือว่าเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรบางอย่างลงไปยังฮาร์ดดิสก์มันจะทำให้เกิดการปนเปื้อนได้เหมือนกัน
ครับ
เราก็จะมีผ่านอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ใช้ในการบล็อกการเขียนมันจะเป็นเหมือนการอ่านทางเดียวเพราะฉะนั้นข้อมูลจะวิ่งทางเดียวไม่วิ่งย้อนกลับครับแล้วมันก็จะมาวิเคราะห์แล้วก็มาเก็บสำเนาต่างๆแล้วก็วิเคราะห์ในเครื่องที่เราใช้ในการวิเคราะห์นะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้สำหรับ การดึงข้อมูลต่างๆจากโทรศัพท์นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีสายที่ใช้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์
ทุกยี่ห้อเลย
ครับเขาบอกว่าผู้ผลิตบอกว่าตอนนี้ได้ 4,000 รุ่น
โห
ในกล่องนี้ครับรองรับ 4,000 รุ่น
ถ้าเราเอาไปจับขโมยอะไรอย่างนี้เราสามารถไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้ครับแบบสมมติผมไปขโมยมะพร้าวมาเนี่ยจะจับผมได้ไหมครับ
เออจะขโมยทำไมมะพร้าวโอ้
คือถ้าเกิดสมมติเราเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยไป search หาก่อนใช้ Google Maps search หาต้นมะพร้าวของคนนั้นปุ๊บว่าเขาอยู่ตำแหน่งพิกัดตรงไหนเนี่ยข้อมูลทุกอย่างที่น้องทำการ search ใน Google เนี่ยมันจะถูกทำการสำเนาไว้ในฮาร์ดดิสก์เราจะเห็นเลยว่า คุณใช้ Google Search อะไรบ้าง แล้วมันก็จะเก็บระบุพิกัดตำแหน่ง สมมติ search ต้นมะพร้าวที่พิกัดไหนต่างๆ มันก็จะบอกขึ้นมาได้เลย มันก็จะสามารถเชื่อมโยงไปยังหลักฐานตัวนั้นได้
ในส่วนนี้มันคืออย่างที่บอกฮะเราคอมพิวเตอร์มันเราสามารถที่เป็นผู้สร้างก็ได้ถูกไหมฮะและแน่นอนเวลาคนเอาไปใช้เนี่ยมันไม่ได้ใช้ถูกต้องเสมอไปถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราอ่ะก็ต้องมีหน้าที่ที่คอยที่จะไประแวดระวังสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนเราก็คือเราก็ต้องบอกให้สอนว่าเด็กสร้างแล้วเด็กก็ต้องสามารถที่จะรักษาความปลอดภัยของมันได้
ครับยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณครับ
ครับผม อันนี้เป็นอาจารย์นพดลวณิชวรนันท์
ครับ
อาจารย์นพดล
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับเมื่อกี้เนี่ยเราดูการติดตามผู้กระทำความผิดในสไตล์แบบคล้ายๆ CSI มาแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้เราก็มาดูซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งอันนี้แรงบันดาลใจเนี่ยมาจาก เด็กวิศวะคอมเองที่อยู่หอนะฮะเน็ตเนี่ยมันบางทีมันก็ต้องแย่งกันอันนี้คือเราป้องกันตัวเราเองได้สมมติเราอยู่หอเราไม่ต้องการให้เพื่อนที่จะ
ครับ มาใช้เน็ต
มาแย่งเรา เราก็ลงโปรแกรมตัวนี้ไว้ก่อน
ครับ
พอเรารันโปรแกรมตัวนี้ปุ๊บเราก็เล่นได้ตามสะดวกเขาจะไม่สามารถที่จะมาแย่งเราได้
มันก็จะไม่แหลกไม่ดึงกัน
ครับ
ก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างนะสำหรับแต่ละแลบนะของวิศวกรรมภาควิชาคอมพิวเตอร์ด้วยนะฮะขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณคร
ครับ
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 ับขอบคุณครับ
ผมครับ
แตกแถวตลอดเลยมาร์คนี่ไป นี่มันอะไรเนี่ยนี่
เอาละค่ะนี่เราก็มาถึงภาควิชาอุตสาหการแล้วนะคะ
อ๋อถึงแล้วใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอใครหรือยังไงดีครับพี่บุตร
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปคุยกับอาจารย์ค่ะ
คุยอาจารย์นะ
จะได้ ใช่ค่ะจะได้รู้มากขึ้นค่ะ
สนใจ สนใจไหม
แน่นอนแน่นอน
สนใจไหม สนใจฮะ เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในห้องอาจารย์กนกวรรณกิ่งพดุงแล้วนะครับหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับอาจารย์จิรพันธ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อาจารย์จิรพันธ์สวัสดีครับอาจารย์กนกวรรณสวัสดีครับ
อาจารย์ครับแล้วอย่างภาควิชานี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไรอะครับ
ก็ เราเรียนเกี่ยวกับมันชื่อเต็มๆภาษาอังกฤษนะคะคือ Industrial Engineering นะคะหรือภาษาไทยก็คือวิศวกรรมอุตสาหการคำว่าอุตสาหการคืออยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะทำยังไงก็ได้ให้ใช้ปัจจัยผลิตน้อยๆให้ได้ผลผลิตเยอะๆก็คือ Industrial Engineering เนี่ยทำได้หมดมันเป็นกึ่งวิศวกรรมศาสตร์กับบริหารธุรกิจเป็นศาสตร์ที่รวมทั้งสองอย่างเข้าไว้ด้วยกันแล้วมันจะกว้างกว้างมากๆค่ะจบไปก็จะเป็นนักบริหารก็ได้จะเป็นวิศวกรก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วหลักสูตรที่เรียนภาควิชานี้มีอะไรบ้างครับหลักสูตรนี้
ก็มีอยู่ทั้งหมด 3 หลักสูตรนะคะตัวอาจารย์ก็หลักๆเนี่ยก็จะมีปริญญาตรีก็คือชื่อตรงเลยวิศวกรรมอุตสาหการที่พูดไปทั้งหมด ก็จะมีอีก 2 หลักสูตรนะคะก็จะเป็นปริญญาโทและเอก ปริญญาโทเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต แล้วก็มีอีก 1 หลักสูตรนะคะก็เป็น ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตนะคะของวิศวกรรมโลจิสติกส์แล้วก็การจัดการ ซึ่งขอให้อาจารย์จิรพันธ์ท่านช่วยแนะนำ
ครับ
ปริญญาเอกหลักสูตรปริญญาเอกของเราที่อาจารย์กนกวรรณได้พูดไปแล้วว่าเน้นทางด้านโลจิสติกส์แล้วก็การจัดการวิศวกรรมนะคะ
ครับ
ตรงนี้จุดเด่นของเราเน้นในเรื่องของการทำวิจัยนะคะ ซึ่งตรงกับภารกิจของมหาวิทยาลัยนะคะ โดยนักศึกษาที่เข้ามาก็จะได้ร่วมโครงการวิจัยกับอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ แล้วก็ได้เน้นในเรื่องของความเป็นสากลนะคะ ความเป็น international นะคะ
ภาควิชานี้มันน่าสนใจยังไงฮะทั้งสองท่านเชิญฝากนะฮะ
น่าสนใจตรงที่ว่า ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการหรือ IE ที่เนี่ยนะคะ เราก็จะมี Healthcare and Supply Chain Management นะคะ เราก็จะเป็น Production Line เนี่ยเราจะอยู่อยู่ละ แต่ว่าเราจะย้ายเป็น Service การบริการ ในที่นี้เราก็จะเน้นไปที่ Healthcare Supply Chain หรือในที่นี้ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วก็คือ Supply Chain แต่เราจะเน้นเฉพาะโรงพยาบาล การจัดการอะไรก็ตามในโรงพยาบาลทั้งหมดไม่ใช่ในอุตสาหกรรมซึ่งเราเชี่ยวชาญอยู่แล้ว แต่เราจะเน้นอุตสาหกรรมหรือโรงพยาบาลในประเทศไทย แล้วก็จะรองรับ AEC ในอนาคต
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาควิชาที่ผมว่าน่าสนใจนะ และแปลกใหม่นะเพราะผมไม่เคยได้ยินนะ อุตสาหกรรม อุตสาหการคือมันดูงงๆเหมือนจะอุตสาหกรรมอุตสาหการมันแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับขอบคุณนะครั
ขอบคุณมากนะคะ
พี่บุตรครับ ห้องแลบของอุตสาหการเนี่ยอยู่ไหนอะครับ เดินมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะถึงอะครับ
ไหนอะ
นี่ไงคะ เดี๋ยวเข้าไปนะคะ
ทำไมแลบมันใหญ่เหลือเกิน
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพูดคุยกับอาจารย์แมนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แมนจะให้ความรู้กับเราค่ะ
อ๋ออาจารย์แมนวันนี้อาจารย์แมนสวัสดีครับอาจารย์แมนครับขออนุญาตครับ
ยินดีครับผม
พอดีน้องเขาสนใจครับเขามาดูอยู่ว่าภาควิชาไหนที่เหมาะกับเขาในคณะ
ครับผม
นะ
ครับผม
มีอะไรถามอาจารย์เลยครับ
ภาควิชาเนี้ยค่ะเรียนเกี่ยวกับอะไรอะคะ
เรียนเกี่ยวกับการบริหารจัดการพวกทรัพยากรทั้งหลายให้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับที่จะเห็นวันนี้ก็เป็นเรื่องของกระบวนการการผลิตในเชิงภาคการผลิตนะครับ
การผลิต
แล้วเราเรียนไปเพื่ออะไรกันนะครับ
เรียนอันนี้เป็นแลบปฏิบัติการนะครับเป็นพื้นฐานนะครับเพื่อที่จะเวลานักศึกษาบัณฑิตจบสำเร็จการศึกษาเรียบร้อยแล้วเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยอันนี้เป็นกระบวนการการขึ้นรูปพื้นฐานเลยคืองานหล่อ
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นฐานซึ่งเข้าโรงงานอุตสาหกรรมก็จะมีกระบวนการที่ซับซ้อนแต่อันนี้จะเป็นพื้นฐานที่เขาสามารถต่อยอดไปในอนาคตได้ ก็อันนี้เป็นงานหล่อนะครับ เริ่มต้นจากเรามีเอาทรายเนี่ยนะครับมาทำการผสมส่วนผสมเพื่อสามารถปั้นขึ้นรูปได้ง่ายนะครับเป็นแบบหล่อ หลักๆคือเทลงไปแล้วเราจะมีรูล้นนะครับ เราเทจนกระทั่งน้ำโลหะเนี่ยล้นจนไปถึงรูด้านนี้
เอาอาจารย์ระวังล้น
เรามีผลลัพธ์ให้ดูเลย
โอเคอาจารย์จัดเต็ม
แกะแบบเรียบร้อยครับผมก็ออกมาเป็นแบบรูปหน้าตาแบบนี้
ใส่ปุ๊บแกะมาเป็นแบบนี้
ครับผม
หัวใจหลักๆของการหล่อของเหลวเนี้ยคืออะไรฮะ
หลักๆก็คือเป็นการขึ้นรูปครับ เราก็จะมีรูปทรงที่เราต้องการในใจที่เราต้องการจะหล่อใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ทำแบบให้มีรูปทรงตามนั้น แล้วเราก็ เทน้ำโลหะให้ได้
คือถ้าผมอยากหล่อบ้างทำไงฮะ
อยากหล่อ
อยากจะหล่อ
ก็ต้องทำแบบหล่อก่อนครับ
ไม่อยากจะหล่อเนี่ยหน้าตาหล่อ
ต้องไปเกาหลีแล้วพี่
อะไรฮะ
ต้องไปเกาหลีแล้ว
ต้องไปเกาหลี
เขาจะมีเบ้าต่างๆให้
อ๋อ
เหมือนกันเหมือนกัน
อาจารย์ตลกจังเลยเนี่ยโอ้ขอบคุณมากอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
เอาแล้วนี่มันนั่งทำอะไรอะฮะ
ผมว่าอาจารย์รอนานแล้วนะ
อาจารย์รอนานแล้วเหรอ
ใช่
อาจารย์สวัสดีครับโทษครับอาจารย์ประจำภาคสวัสดีครับ เอาล่ะวันนี้น้องมีอะไรจะถามเลยครับ
ค่ะคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์นี่คืออะไรอะคะ
จริงๆเป็นภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์นะก็คือว่าเป็นภาควิชาที่มุ่งเน้นในเรื่อง การแก้ปัญหาทางการแพทย์อย่างชื่อเนี่ยจะประกอบไปด้วย3คำใช่ไหมมีวิศวกรรม ชีวการแพทย์ นั้นนักศึกษาที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องเรียนความรู้ทางวิศวกรรมทั่วไป นอกจากนั้นเรียนชีววิทยาด้วย นะแล้วก็เพื่อแก้ปัญหาทางการแพทย์เนี่ยอันนี้เป็น ข้อมูลทั่วไปนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วคนที่จะมาเรียนที่นี่ต้องมีลักษณะ ยังไงบ้างครับ
น้องๆที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยอย่างแรกก็คือคงต้องชอบวิศวะ ชอบในความรู้ทางวิศวกรรมก่อน
ครับ
อันที่สองคือ ต้องชอบทางชีววิทยาด้วยเพราะว่าก็เด็กๆอาจจะรู้ว่าวิศวะคณิตศาสตร์กับ biology วิศวะเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างจะไปด้วยกันยากนะแต่ภาคเราเนี่ยต้องเรียนไปด้วยกันเลยนะ
ค่ะแล้วจบไปแล้วนี่ทำงานอะไรอะคะ
ครับตอนนี้ภาคเราเปิดมาตั้งแต่ปี 1998 เลยนะ ประมาณ10 กว่าปีนะครับก็มีรุ่นพี่เยอะแยะมากมายส่วนมากก็จะกระจายกันไปตามแหล่งต่างๆประมาณ3แหล่ง
ครับ
อันดับแรกคือเป็นบริษัทที่เขานำเข้าอุปกรณ์การแพทย์นะฮะ เขาก็ต้องมีข้อมูลใช่ไหมว่าอุปกรณ์อันนี้ถ้าเอาเข้ามาในเมืองไทยแล้ว คือจะมีการตลาดเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็เวลาส่งให้หมอใช้เนี่ยก็ต้องไป train หมอด้วยนะครับคือไปสอนหมอใช้ว่าเครื่องมืออุปกรณ์อันนี้มันใช้ยังไงแล้วก็ช่วยหมอแก้ปัญหาเครื่องมือนั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นประเภทแรกที่อาจจะเรียกเราเรียกได้ว่าเป็น product specialist
ครับ
คือมีความรู้ความชำนาญในอุปกรณ์การแพทย์ชิ้นนั้นนะฮะ แบบที่2จะเป็นนักวิจัยตาม ห้องวิจัยต่างๆแล้วก็ตามมหาวิทยาลัยต่างๆเพราะเราอันนี้เป็นจุดที่ภาควิชาเรามุ่งเน้นอยู่แล้วนะผลิตนักวิจัยรุ่นใหม่ นะครับแล้วก็แบบที่
อืม
3 จะเป็น ที่เราน่าจะรู้จักกันดีนะเป็นเซลล์นั่นเองครับขายเครื่องมือทางการแพทย์อะไรอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ ครับ
ซึ่งโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลต้องมีใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนที่จะไปแลบอื่นเนี่ยต้องขอแนะนำแลบนี้ก่อนที่เรานั่งสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
แลบนี้ก็เป็นแลบที่ใช้ความรู้ทางพวกวิศวะเคมีนะครับเภสัชกรรมเนี่ยมาพัฒนาระบบส่งยาที่จะส่งยาไปตามเป้าหมายที่ต้องการ
ครับ
อย่างเช่นคนเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยฮะทำยังไงให้ยาต้านมะเร็งที่มันแบบมีความเป็นพิษสูงๆเนี่ย
ครับ
คนกินไปแล้วผมร่วงน้ำหนักลดเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะส่งยาไปสู่ก้อนมะเร็งหรือเซลล์มะเร็งได้โดยตรงเลยนะอันนี้ก็เป็นงานวิจัยห้องแลบนี้
อ๋อ อ๋อส่วนห้องแลบอื่นๆจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมทั้งหมดเนี่ยขออนุญาตไปดูได้ไหมครับอาจารย์
ครับ ได้ครับเชิญ
ไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป
ค่ะ แล้วนี่ก็คือแลบของภาควิชาชีวการแพทย์นะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์ยศชนันค่ะ
อาจารย์ยุทธนาอยู่นี่นะอาจารย์ยุทธนาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ยุทธนานี่คือดูแลอันนี้ทั้งหมดเลยภาคนี้ทั้งหมดเลยหรือเปล่าฮะหรือว่าไงครับ
ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องปฏิบัติการที่เกี่ยวกับการเชื่อมต่อสัญญาณสมองนะครับกับคอมพิวเตอร์นะฮะ
ครับ
ลองนึกดูสมมุติว่าเราไม่สามารถขยับตั้งแต่ต้นคอลงมาได้
ครับ
นะเป็นไปได้นะอุบัติเหตุนะหรือว่าเป็นพวกอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดในสมองแตกหรือว่าเวลาเราการทำการผ่าตัด ชั่วครู่เนี่ยเราไม่สามารถขยับ
เหมือนในหนังไงอาจารย์เรื่องนี้ไง
ได้
Source Code ไงที่ใช้สมองสั่งการใช่ป่ะเคยดูป่ะ
เออ ถูกต้องเลย
ไม่เคยค่ะ
จบเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงก็ได้ให้ความฝันของคนที่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะหายไม่มีสิทธิ์ที่จะสามารถกลับมาเคลื่อนไหวแล้วให้สามารถกลับมาเคลื่อนไหวได้อีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่ง
โดยใช้สมอง
ใช่โดยใช้คลื่นสมองก็เป็นสิ่งที่นักศึกษาเนี่ยเขาอยากเข้ามาเรียนที่นี่
เอาละวันนี้ต้องมีอะไรให้ดูบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับวันนี้นะครับมีเยอะเลยนะครับเราเตรียมมาตั้งแต่เป็นลักษณะของนะเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้เป็นตัวหุ่นยนต์นะครับป้อนข้าวนะบางทีเนี่ยเขานั่งอยู่ในห้อง
ครับ
ICU ปุ๊บเนี่ยไม่สามารถที่จะกินข้าวได้นะเราก็สามารถใช้คลื่นสมองเนี่ยนะมาบังคับหุ่นยนต์ตัวนี้ได้นะตัวนี้ได้รับรางวัลจากสมเด็จพระเทพนะครับผม
ครับ อ๋อ โอ
ครับผม้ แล้วก็นะ มาดูตรงนี้นะครับเป็นลักษณะของการที่อันนี้เบื้องหลังเลยเป็นวีลแชร์ที่เราควบคุมด้วยคลื่นสมองนะครับ
ครับ อันนี้เขาไม่ได้ประกอบระเบิดอะไรใช่ไหมฮะหน้าตาเขาดูแบบว่าประกอบระเบิดมากเลยไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
พอดีนี่ไปบวชมาเขาเพิ่งสึกฮะ
อ๋อโอ้ขอโทษครับ
คราวนี้ตัวนี้เราสามารถที่จะสร้างตัวแผนที่ได้นะ
อ๋อ
สมมุติว่าเราวิ่งมาตัดหน้าปุ๊บเนี่ยหรือว่าวีลแชร์วิ่งไปในจุดที่เราไม่คาดคิด
ครับ
ว่าจะวิ่งไปอาจจะเป็นลักษณะของการสื่อสารผิดพลาดในเรื่องคลื่นสมองนะซึ่งเป็นไปได้
ครับ
10% ที่ผมบอกแล้วนะ
อืม
ตัววีลแชร์จะไม่พลาดเลยเขาจะมีตัวสแกนเนอร์ นะเราสามารถรู้เลยว่า
คือ พื้นที่รอบๆตัวเรา
พื้นที่รอบๆเป็นยังไงบ้าง
ต้องเฉพาะพื้นที่ที่เราอยู่ประจำไหมฮะหรือว่าไปที่ไหนก็ได้
ไม่เป็นไรเขาวิ่งผ่านไปปุ๊บเขาสร้างเลย
อ๋อเป็นเหมือน navigator
ใช่อย่างนั้นเลย
โอ้แจ๋วเลย
เขาสร้างแผนที่เลยเดี๋ยวมีทีเด็ดอีกนะเดี๋ยว
เอาวิธีดีอ้าวโชว์มา
ครับผม อยาก ถ้าน้องอยากมาเรียนนะ มีที่เดียวในโลก
ที่ไหนอะครับ
นั่นไงนั่นไง
ที่เนี่ย BCI Lab
โอ้
ภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล นะลองคิดดูเราอยู่ในรถยนต์เนี่ยเราคาดตรงนี้เอาไว้เนี่ยไม่เสียหายนะเพื่อให้ได้คลื่นสมองและคลื่นสมองจะส่งสัญญาณไร้สายเข้ามาในตู้นี้
อืม
ตัวนี้จะประมวลผลว่าเราง่วงนอนหรือยังถ้าง่วงนอนปุ๊บก็จะร้องเตือนเลยเริ่มแบบหลับนี่
ไอ้ง่วงนอนตื่นตื่น
อุปกรณ์ตัวนี้ก็สามารถแจ้งเตือนได้ก่อนว่าง่วงแล้วง่วงแล้วปุ๊บเนี่ยเขาสามารถที่จะไปงีบหลับแล้วมันปลุกได้ด้วยปลุกให้สดชื่นได้
คือสามารถบอกเราได้ว่าควรหลับง่วงประมาณนี้ควรจะหลับสักกี่นาทีถึงจะโอเคตาสว่าง
ถึงจะสดชื่นใช่
อ๋อ
อันนี้น้องก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของตัวซอฟต์แวร์เกี่ยวกับตัวโปรแกรมนะเขียนโปรแกรมนะลงไปในตัวเนี้ยตัวเล็กๆตัวเนี้ยแล้วตัวเล็กๆตัวเนี้ยเป็นตัวที่บางทีจะอยู่ในตัวพวกไมโครชิปต่างๆนะสามารถที่จะปรับปรุงแล้วก็เขียนในตัวทฤษฎีอะไรลงไปได้หลังจากตรงเนี้ยก็จะเข้าไปอยู่ในพวกไอตัววีลแชร์หรือตัวอุปกรณ์ต่างๆของเรา
อ๋อคือทำนี้เป็นปุ๊บทุกอย่างมาหมด
นะ ใช่ทุกอย่างมาหมดเลยนะ
อื ม
ตัวนี้เขาทำนวัตกรรมเพื่อช่วยผู้พิการก็ใช้คลื่นสมองแล้วก็สามารถที่จะบังคับไอตัวเอ็กซ์ไซส์ได้ นะเพราะฉะนั้นก็เป็นการกายภาพไปในตัวนะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็น้องคนนี้ทำลักษณะคล้ายกันนะแต่ว่าเขาจะเช็คพวกคลื่นสมองเข้าไปในตัวด้วย
เหมือนเป็นมะเร็งอะเราอะเหมือนแบบ
อันนี้เขากำลังทำเกมอยู่
อ๋อทำเกม
ทำเกมคือปกติแล้วเนี่ยถ้าเราใช้คลื่นสมองบังคับแขนซ้ายขวาเพื่อกายภาพเนี่ยบางทีน่าเบื่อนะกายภาพบำบัดทำให้
ครับ อืม
อันนี้เราก็พยายามทำเป็นลักษณะของเกมแอนิเมชันนะให้เขาใช้วิธีลักษณะคิดอย่างเดียวแล้วสามารถที่จะ
อ้าว ออกมา
ตัวเกมเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนไหวต่างๆได้นะ
เฮ้ยเจ๋งว่าอาจารย์สุดท้ายนี้ฝากหน่อยสำหรับน้องๆที่สนใจที่จะมาเรียนในภาควิชานี้ครับ
ครับผม
ชีวการแพทย์
ภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์เนี่ยจุดเด่นนะครับของนักศึกษานะก็คือว่าบางทีเนี่ยเฮ้ยเราชอบชีวะนะเราชอบฟิสิกส์เราชอบเลขนะ
ครับ
แล้วบางครั้งเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะบางทีเราเป็นหมอปุ๊บเนี่ยเราอาจจะไม่ถนัดนะเพราะว่าหมอเนี่ยก็ต้องอยู่กับคนไข้ตลอดเวลา
ครับ ครับ
เราจะถนัดที่จะทำนวัตกรรมอะไรบางอย่างปุ๊บเนี่ยแล้วก็ให้คนไข้ได้ใช้ทีเดียวพร้อมๆกันหลายๆคนนะตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากทำเทคโนโลยีเพื่อชีวิตเพื่อช่วยชีวิตคนแล้วก็สิ่งที่คุณคิดว่าไม่มีสิทธิ์แล้วเนี่ยที่จะทำไม่ได้ในโลกนะก็คือ
อืม
อย่างเช่นว่าคนที่เป็นทั้งออทิสติกอัมพฤกษ์อัมพาตช่วยยังไงให้เขากลับมาดีขึ้นในลักษณะเดียวกันทางการแพทย์อาจจะบอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์แล้วที่จะกลับมาได้นะ
ครับ อืม
ก็แนะนำนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้นะครับผม
โอ้โหน่าสนใจมากเลยนะครับก็สำหรับใครถ้าเกิดสนใจเนี่ยอย่าลืมนะครับมาลองศึกษาดูสำหรับภาควิชานี้ชีวการแพทย์ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแลบนะคะของภาควิชาชีวการแพทย์ค่ะ
โห
โหอะไรครับพี่
ทำไมมันไฮโซเอ้ยอาจารย์โทษทีครับอาจารย์ชื่ออะไรครับโทษทีครับ
ครับผม ครับผมยุทธนาอิสระชัยยศครับ
โอ้ ไอ้ตรงส่วนนี้เนี่ยคือห้องอะไรครับ
เป็นส่วนหนึ่งเป็นห้อง OR ที่เอาไว้สำหรับการทำงานวิจัยอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องหุ่นยนต์ช่วยในการผ่าตัด คือ lab เราเนี่ยชื่อว่า BUD Lab
ครับ
คือ Center for Biomedical and Robotics Technology ชื่อภาษาไทยก็คือว่าศูนย์เครือข่ายวิจัยประยุกต์ทางเทคโนโลยีหุ่นยนต์และชีวการแพทย์ครับ
โอ้โหก็คือใช้อุปกรณ์แทนที่จะเป็นคนผ่าตัดเนอะอาจารย์
ใช่ครับ
อะไรฮะ
แล้วห้องแลบนี้เราสร้างขึ้นมาไว้ทำไมอะครับ
จริงๆ ส่วนหนึ่งคือเอาไว้เป็นการจำลองเครื่องไม้เครื่องมือหรือหุ่นยนต์ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยให้เห็นภาพว่าหุ่นยนต์เข้าไปช่วยในการผ่าตัดได้ยังไง อีกส่วนหนึ่งก็คือว่านักวิจัยเองก็จะได้รู้ว่าเวลาไปติดตั้งในเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ แล้วเนี่ย
ครับ
คือรูปลักษณะจะเป็นยังไง เพื่อที่จะพัฒนาเพิ่มเติมต่อไปให้มันเหมาะสมกับการใช้งานจริง
ค่ะแล้วใช้วิชาความรู้อะไรบ้างนะคะในภาคเนี้ยค่ะ
จริง ๆ หลัก ๆ เลยที่แลบเราทำอยู่เนี่ยคือด้วยความที่เป็นหุ่นยนต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือหรือความรู้ต่างๆ ที่เราต้องมีก็คือว่าเป็นทางเครื่องกล ทางไฟฟ้าทางคอมพิวเตอร์ เพื่อที่มาพัฒนาหุ่นยนต์พวกนี้ครับ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราอยู่ในหน่วยของชีวการแพทย์ด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความรู้ทางด้านการแพทย์ด้วยไม่งั้นเราจะสร้างเครื่องมือให้คุณหมอใช้งานจริงไม่ได้
อาจารย์โชว์ให้ดูได้ไหมว่าในทำอะไรได้บ้างไอ้เจ้าเครื่องตัวเนี้ย
จริงๆเราจะมีหน่วย control ขึ้นมาตัวนี้ครับ
ครับ
คือตัว control เนี่ยจะเป็นคุณหมอในการ control ในการทำงานทุกอย่าง
ครับ
คือหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ทำงานแทนคุณหมอนะครับจะเป็นการทำงานเพื่อช่วยคุณหมอให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น
คือเหมือนเป็นไม้เป็นมือแทนหมอ
ใช่
อ๋อในส่วนที่เราไม่สามารถเข้าได้
ใช่
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง
หรือว่าในส่วนที่คุณหมออาจจะมีการเมื่อยล้าในการทำงานต่างๆเนี่ยเวลาทำการผ่าตัดไปเนี่ยมืออาจจะสั่นหรือว่ามีความไม่แน่นอนไม่มั่นคงหุ่นยนต์เข้าไปช่วยในการทำงานตรงนั้น ให้มันมีความเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้น
โอ้ยโชคดีมากได้เห็นของแบบนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
หลังจากที่น้องสองคนนะครับได้ดูมาหมดแล้วนะครับสำหรับแต่ละภาควิชานะครับสำหรับคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ตอนนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่า สองหัวหน้าใหญ่นะครับของคณะนี้เนี่ยก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะให้น้องๆเนี่ยได้ปรึกษาเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะสามารถเรียนคณะนี้ได้หรือเปล่านะครับก็คืออาจารย์จอยนะครับท่านคณบดีนะครับแล้วก็อาจารย์ลุงนะครับท่านรองคณบดีสวัสดีอีกครั้งครับเอาล่ะไปดูหมดแล้วเป็นยังไงบ้างบอกอาจารย์ทั้งสองท่านเลย
ค่ะก็วันนี้ได้ความรู้เยอะมากค่ะ ได้เห็นห้องปฏิบัติการห้องแลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตื่นตาตื่นใจมากค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ที่สนใจนะคะ แล้วก็แบบไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะชอบอะไรแบบเนี้ยค่ะก็คือคอมพิวเตอร์อะค่ะ คือแบบมันเหมือนแบบเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วก็สามารถใช้ได้จริงในชีวิตจริงอะค่ะแบบเข้าถึงโลกกว้างไกลได้อะค่ะ
มาครับ
วันนี้ได้ไปดูมาเยอะเหมือนกันนะครับ จากที่อยากจะเข้าเครื่องกลแบบหลักๆ หนักแน่นเลย ค่อยเขวเลย เพราะว่าแต่ละสาขาวิชามีความน่าสนใจที่แตกต่างกันออกไปอะครับ
ครับ
ก็แปลกใจตรงที่ว่าตอนที่เรามาอย่างน้องผู้หญิง ตอนที่มาเนี่ย ใจมาจากคอมพิวเตอร์เลยไหม
ไม่อะค่ะยังแบบมาแบบไม่รู้อะไรไม่มีความรู้อะไรเลยอะ
คือมาด้วยตัวเปล่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาประทับใจตรงคอมพิวเตอร์
ใช่ค่ะ
ส่วนน้องผู้ชายนี่คือมาด้วยมีอะไรอยู่ในใจใช่ไหมเครื่องกลอยู่ในใจ
ครับ
แต่พอถึงตรงนี้กับไขว้เขว
ครับ
มันเริ่มมีประเด็นตรงที่ว่า อะไรล่ะที่เราอยากเจอ
ครับ
ตรงนี้แหละดังนั้นสิ่งที่อยากจะถามก็คือว่าเราประทับอะไรประทับใจอะไรตรงไหน ในตอนเป็นคอมพิวเตอร์ ก็อยากจะถามเช่น สาขานี้เหมาะกับความเป็นผู้หญิง ฉะนั้นคำถามมันก็เลยเกิดขึ้นไงว่าถ้าคุณบอกว่าเหตุผลนี้เหมาะกับเป็นผู้หญิง
ครับ
แล้วเคมีล่ะ อุตสาหการล่ะ ไม่เหมาะเหรอ ถ้าคุณบอกว่าเหมาะเป็นผู้หญิง โยธาอาจจะหนักไปเนื่องจากว่าเราต้องลุยภาคสนาม
ครับ ครับลุย
ลุยเพราะมันต้องอยู่กินนอนอยู่กับคนงานบ้างอะไรบ้าง
ครับ
เครื่องกลก็อาจจะหนักไปสำหรับผู้หญิงเพราะว่าอาจจะอยู่ในโรงงานคุมคนงานอยู่ในโรงงานเหมือนกัน เคมีก็อาจจะอยู่ในห้องแลบบ้างอาจจะไม่ค่อยคุมคนงานมากเท่ากับเครื่องกล คอมพิวเตอร์ก็อยู่บนคอมซึ่งมันมีประเด็นบางจุดที่เป็นคอมพิวเตอร์นี่แหละ ที่ตรงที่คอมพิวเตอร์บางทีเราไม่ค่อยเจอใครเราอยู่หน้าคอม
ครับ
นั้นความเป็นสังคมก็จะลดลง นั้นตรงนี้เราก็ต้องรู้เติมเต็มด้วยถ้าเรามาเรียนเราต้องเติมเต็มความเป็นสังคมด้วยว่าเราจะต้อง
ครับ
สัมผัสกับผู้อื่น
ครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าภาควิชาคอมพิวเตอร์ไม่ได้น่าสนใจก็คือน่าสนใจแต่คนละแบบ
ตรง น่าสนใจน่าสนใจจะเป็นคนละแบบ
แต่อยากให้มองให้กว้างมากขึ้น
ใช่แล้วก็เปิดใจนิดนึงว่าใจจริงแล้วเนี่ยเราชอบมันใช่ไหม
ครับ
เหมือนกับบอกว่าเราชอบมหิดลด้วย เราอยากเรียนวิศวะเพราะว่ามหิดลสวยแต่คำถามมันเกิดว่ามหิดลสวยหรือว่าวิศวะที่เราอยากเรียนกันแน่
ครับ
งั้นถ้าคุณอยากชอบมหิดลสวยก็ไม่จำเป็นต้องเรียนวิศวะก็ได้
ครับ
ตรงนี้ต่างหากที่เราต้องมานั่งแยกแยะเพราะว่าเวลาเราเข้ามาเรียนแล้ว เราจะต้องเป็นอาชีพนี้ไปตลอดชีวิต
ครับแต่อย่างน้อยน้องเขาก็โชคดีนะที่รู้แนวทางของตัวเองว่าเราอยากจะเรียนภาควิชาเครื่องกลสุดท้ายอาจารย์จอยให้บอกตรงเลยตรงนี้เลยว่ามองน้องสองคนแล้วเนี่ยสุดท้ายน่าจะเรียนภาควิชาไหนหรือว่าควรจะดูไปก่อนแล้วก็ฝากถึงน้องๆที่สนใจด้วยครับ
ดูไตเติ้ลน่าจะเหมาะกับเคมีอันนี้อาจจะดู conflict นะดู
ครับครับ บุคลิกภายนอกอะไรต่างๆที่เหมาะกับรูปลักษณ์ของเขา
conflict เลย จริงๆคอมก็ได้เหมือนกันแต่ว่าถามว่า ถึงจุดหนึ่งปั๊บเราต้องนั่งอยู่นานๆเพราะจะต้องนั่งแก้ไขโปรแกรมต้องนั่งอยู่กับมันแบบ อยู่ในนั้น ก็อันนี้ลองไปชั่งกันดูผมยังไม่ได้ชี้ชะตาอะไรนะครับไม่ได้ฟันธงอะไรนะครับแต่ว่า
อันนี้น่าจะเหมาะ
แต่
ดูลักษณะ
ให้ท่านคณบดีฟันธงนะน้องมาคิดว่าน่าจะยังไงฮะ
อันนี้คนนี้ ถ้าเครื่องกลต้องมันกว่านี้
อันนี้
ผมบอกแล้วไงเครื่องกลมัน
ลุยๆเฮลๆหน่อย
มันอะต้องมัน
หัวใจต้องนอกกล้องเลย
ถ้าเราเข้าไปในวิญญาณเครื่องกล เดี๋ยวจะเปลี่ยนภายในปีเดียว เดี๋ยวลองดูมาติดตามอีกครั้งหนึ่งนะติดตามนะดู
character อาจจะเป็นอีกคนนึงก็ได้
น้องมานี่อาจจะ ปีนเสาอยู่หรือว่าไป
โอ้ยนี่เมาแล้วครับผม
ตะกายกำแพงอยู่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับที่ท่านทั้งสองท่านเนี่ยฮะได้แนะนำน้องสองคนด้วยนะครับเอาเป็นว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับท่านรองคณบดีแล้วก็ท่านคณบดีด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โหเป็นไงวันนี้ทั้งสองท่านเรียกได้ว่าดูกันแบบเต็มๆเลยแต่ละภาควิชาทั้งหมด7ภาควิชาสำหรับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับที่มหาวิทยาลัยมหิดลแห่งนี้ความรู้สึกเป็นไงสุดท้ายเราไฟเฟอยู่ไหมเนี่ย
นิดนึงแต่ละสาขาวิชามันน่าสนุกแตกต่างกันไปอ่ะ
เครื่องกลไม่เอาแล้วเหรอหรือไง
ยังลังเลอยู่คิดไม่ถูกเลย
เป็นการบ้านนะกลับไปนะฮะเอาต่อมาครับน้องไตเติ้ลเป็นไงบ้าง
ค่ะทุกภาคนี้น่าสนใจมากค่ะแต่ตอนนี้ในใจเริ่มมีคอมพิวเตอร์ในใจแล้วค่ะ
คอมพิวเตอร์นะ
ค่ะ
สาวๆชอบคอมพิวเตอร์เป็นอะไรที่ละมุนละมุน
ใช่ค่ะ ใช่
อย่างที่ท่านคณบดีบอกไว้นะครับผม
ละเอียดอ่อน ค่ะ
ค่ะพี่ฟอยค่ะน้องคะตอนนี้ก็ต้องขอตัวไปเรียนก่อนแล้วค่ะ
ครับ ฮะไปเรียนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนไปฝากอะไรถึงน้องๆทั้งสองคนหน่อยแล้วก็น้องๆที่อยู่ทางบ้านที่เขาสนใจอยากจะเข้าเรียนคณะวิศวกรรมมหาวิทยาลัยมหิดล
ค่ะก็อยากจะฝากน้องๆสองคนแล้วก็น้องๆที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะคะว่าถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยมีความสนใจในด้านวิศวะถ้าเกิดมีความตั้งใจจริงและมีความสามารถเกี่ยวกับทางด้านนี้เนี่ยก็สามารถเข้ามาได้หมดแล้วค่ะเพราะว่าคณะเราเนี่ยเปิดกว้างค่ะ
ไม่ยากอย่างที่คิดแน่นอน
ไม่แย่อย่างที่คิดเลยค่ะ
มาอยู่คณะนี้หน้าตาดีทุกคน
ค่ะ
เหมือนน้องบุตร
ใช่ค่ะตอนแรกก็หน้าตาไม่ค่อยดีแต่พอเข้ามานางฟ้าเลยค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณครับรีบไปเรียนเถอะรีบไปเรียนเถอะ
อ้าวไปเรียนแล้วเหรอโอเคค่ะ
ขอบคุณพี่บุตรครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ค่ะ
แหมได้รุ่นพี่ดีพาทัวร์หมดเลยทั้ง7ภาควิชาเอาล่ะวันนี้ก็เรียกได้ว่าเต็มอิ่มเลยนะครับทั้งหมด7ภาควิชาครับสำหรับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับสำหรับครั้งหน้าเนี่ยนะครับผมเนี่ยจะพาน้องๆเนี่ยไปดูคณะไหนเนี่ยห้ามพลาดนะครับกับ MU Link นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ